ภายในกระทรวงพาณิชย์ทำสัญญาว่าจ้างบริษัท DM Intercommunication จำกัดนะครับโดยมีนายแพทย์ยงยุทธเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นได้งานประชาสัมพันธ์จากการจัดงานธงฟ้าคืนความสุขแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน วงเงิน 4,200,000 บาทเศษนะครับโฆษกรัฐบาลก็ยอมรับครับว่าบริษัทนี้เป็นของเขาจริงตั้งแต่ปี 2536 ต่อมาได้ขายกิจการไปให้แล้ว แล้วก็รู้สึกเหนื่อยกับบริษัทนี้เนื่องจากมีผลประกอบการขาดทุนสะสมทั้งจากปัญหาน้ำท่วมและเหตุการณ์ทางการเมืองก็เลยตกลงกับภรรยาขายบริษัทเพราะว่ามีเครื่องมือและพนักงานที่มีความพร้อมจึงมีผู้สนใจมาขอซื้อนะครับแรกเริ่มเนี่ยจะขายหุ้นละ100 บาทแต่ว่าตกลงขายในราคา80 บาทนะครับแต่ว่าช่วงหลังหลังจากมีการทำนิติกรรมกันแล้วฝั่งภรรยาเนี่ยก็ยังมีอำนาจในการลงนามกันอยู่
ค่ะ
พอไปทำสัญญากับกระทรวงพาณิชย์ก็เลยต้องให้คนที่เป็นเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนไปเซ็น
ค่ะ
แล้วยืนยันนะครับว่าการที่ไปลงนามเนี่ยเพราะยังมีอำนาจในการทำสัญญาแล้วก็ขั้นตอนการขายบริษัทเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วตั้งแต่
ค่ะ
30 กรกฎาคมปี 57 ซึ่งถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันแม้ว่าจะมีอำนาจในการไปลงนามก็แล้วแต่
ก็บอกว่าทีมงานได้งานมาจากกระทรวงพาณิชย์โดยภรรยาเป็นคนลงนามเพราะยังมีอำนาจในการทำสัญญาจากนั้นก็ได้เข้าสู่ขั้นตอนของการขายบริษัทเรียบร้อยขายหุ้นตั้งแต่เมื่อ30
นะฮะ
กรกฎาคมปี 57 เรื่องราคาหุ้นก็อย่างที่บอกว่าตกลงกันมาก่อนหน้านั้นแล้วปรากฏมีผู้สื่อข่าวถามจี้บอกว่าถ้าคิดจะขายกิจการทิ้งทำไม 30 เมษายนมีการเพิ่มทุนบริษัทจาก 2 ล้านเป็น 15 ล้านบาทล่ะเรื่องนี้คุณยงยุทธตอบว่าข้อมูลผิดค่ะเพราะว่าบริษัทเริ่มจดทะเบียนด้วยทุน1ล้านบาทต่อมาเป็น2ล้านบาทแล้วค่อยเพิ่มเป็น15ล้านบาทนับย้อนหลังไปเป็น10ปีแล้วคือจำวันที่ไม่ได้แต่ยืนยันว่าไม่ได้เพิ่งจะมาเพิ่มทุนบริษัท
ครับ
ในปีนี้ค่ะส่วนการบรรลุข้อตกลงขายบริษัทกับผู้ที่มาซื้อก็คือคุณสิริวัลพานิชตระกูลเกิดขึ้นนะคะก็คือตกลงกันก่อนรัฐประหาร 22 พฤษภาคมแต่ว่าโอนหุ้นสำเร็จ 30 กรกฎาคม
ครับโฆษกรัฐบาลบอกว่าเรื่องนี้ได้เล่าให้นายกรัฐมนตรีเลขาธิการนายกฟังแล้วทุกคนก็ทราบแล้วก็อธิบายให้รับทราบแต่ว่าไม่ได้ไถ่ถามอะไรมาก
ค่ะ
นะฮะ
พาไปดูอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นเผือกร้อนของทางรัฐบาลกันบ้างนะครับ กับการ